คุณผู้ชมคะมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความผูกพันกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ยิ่งเทรนด์ของครอบครัวมีขนาดเล็กมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ คนก็ยิ่งต้องการเพื่อนเอาไว้แก้เหงา แล้วก็เลี้ยงสมาชิกตัวน้อยเนี่ยเปรียบเสมือนหนึ่งพี่ๆน้องๆ อย่างแยกไม่ออกเลยจริงๆค่ะ วันนี้จะพาไปดูตลาดของผลิตภัณฑ์รวมถึงอาหารสัตว์ด้วยว่าเติบโตมากแค่ไหน ในยุคที่ประเทศไทยนั้นกำลังจะก้าวเข้าสู่ AEC แน่นอนว่ามูลค่านั้นเหยียบหมื่นล้าน ซึ่งน่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ ด้วยลักษณะธรรมชาติของครอบครัวไทยที่มีขนาดเล็กลง เพราะคนแต่งงานช้าลง มีบุตรช้าลง หรือไม่ก็ไม่มีบุตร ทำให้ต้องหาสิ่งอื่นที่เรารักมาทดแทน ที่สามารถจะดูแลเล่นและใกล้ชิดได้ แล้วก็ฝึกฝนได้ บางคนก็เลี้ยงสุนัข บางคนเลี้ยงแมว หรือบางคนเลี้ยงกระต่าย จุดนี้เองที่ทำให้เกิดธุรกิจเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงต่างๆ ขึ้นมามากมาย
ค่ะเลี้ยงอยู่ค่ะ
เลี้ยงกี่ตัว
ตัวเดียวค่ะ
มีแมวค่ะ แมวอย่างเดียว
ก็มีสุนัขครับ
มีตัวนี้แล้วก็ที่บ้านครับ
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงกี่ตัว
ตัวเดียว
มันก็จะไปหนักพวกค่าหาหมอค่าแบบฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่สูงนะคะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นปลาทูที่ซื้อให้เขากับอาหารเม็ดผสมกันนะ
ก็ไม่นะฮะตกไม่กี่ร้อยต่อเดือนครับผม
อย่างนี้ก็เป็นอาหารเม็ดพวกเพชรดิกรีอะไรพวกนี้แล้วก็ตับย่างอ่ะคลุกกับข้าว
ก็ไม่สูงค่ะ
ตอนนี้ก็คลุกข้าวกับลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อมูลที่น่าสนใจจากสมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงไทย คืออัตราการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในแต่ละปีเติบโตขึ้นกว่า 10% สำหรับปีที่แล้ว 2556 อัตราเติบโตเพิ่มขึ้นประมาณ 15% โดยมูลค่าตลาดโดยรวมนั้นกว่า 10,000 ล้านบาท เนื่องจากเทรนด์การเลี้ยงสัตว์เปลี่ยนไป แม้สภาวะเศรษฐกิจจะชะลอตัว แต่ตลาดสัตว์เลี้ยงไม่มีอัตราล่าถอยเลยแม้แต่ปีเดียว เพราะคนให้ความสำคัญมากขึ้น มีความรู้เรื่องโภชนาการมากขึ้น ไม่ได้ให้อาหารที่เหลือจากคนกินเหมือนสมัยก่อน ทำให้ธุรกิจและบริการที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงก็ย่อมเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
ก็จะเลือกอันที่คิดว่าเหมาะสมกับแมวอะค่ะ มีเรียกว่าครบมีคุณค่าทางโภชนาการที่เขาต้องการนะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูอาหารพวกอาหารถุงที่ตาม Family ตามอะไรพวกนี้ขายครับ
ไม่เท่าไหร่ครับเพราะเป็นคนรักหมา
ก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวยังไงก็ต้องแบ่งปัน มีอาหารสำหรับสุนัขเลย แล้วก็บางมื้อก็เป็นอาหารที่เขาชอบเป็นตับอะไรพวกนี้
วันนี้เราพามาติดตามตลาดของคนที่รักสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะ ซึ่งเราอยู่กับทางด้านของนายกสมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงไทยคุณเกรซนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้คุณเกรซคงจะต้องสะท้อนได้ดีที่สุดเลยสำหรับ เรื่องของความรักของคนที่มีต่อสุนัขแล้วก็ตลาดที่มันขยายตัวในอุตสาหกรรมนี้มันเป็นยังไงบ้างคะความเติบโตของมัน
ค่ะ อัตราการเติบโตจะมีทุกๆปีเลย อย่างต่ำก็ 10% 10-15% นะคะ จากการที่เราสำรวจจากบรรดาสมาชิกนะคะ ที่เราจะมีการประชุมทุกๆปีเป็นประจำปีเนี่ย
อ๋อ
เราก็มีการสำรวจทั้งตัวเลขของการเติบโตด้วยว่าปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่ามูลค่าตลาดมีการเติบโตอย่างน้อย 10% นะคะ อยู่ที่ราวๆ 12,000 ล้านบาทในปีที่แล้ว
ค่ะโอ้ 12,000 ล้านบาท
ค่ะซึ่งปีนี้ อันนี้เฉพาะแค่ตัวเลขผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่รวม วัคซีน แล้วก็ไม่รวมเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์
คุณสิริยาพัฒน์ เทียนรุ่งศรี นายกสมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงไทย เล่าถึงปรากฏการณ์ความพยายามของคนเมืองที่นิยมเลี้ยงสัตว์ แม้จะอาศัยอยู่ในคอนโด หรือที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก สัตว์เลี้ยงเหล่านี้ถูกยกสถานะขึ้นมาเป็นสมาชิกในครอบครัว และได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้เลี้ยงเป็นพิเศษ ทั้งการเลือกของกินของใช้ อาหาร เสื้อผ้า มีความพิถีพิถันมากขึ้น มีการใช้จ่ายสำหรับสัตว์เลี้ยงมากขึ้น ทำให้สินค้าและบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยทันสมัยกว่าเพื่อนบ้าน
ตลาดตรงนี้ทำไมแนวโน้มมันถึงดีวันดีคืนแบบนี้คะ
ก็เป็นเพราะว่าบุคคลก็เลี้ยงสัตว์กันมานานนะคะ แล้วก็เขามีความซับซ้อนในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์มากขึ้น แล้วก็ต้องการสินค้าแล้วก็บริการที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เลียนแบบกับวัฒนธรรมต่างประเทศด้วยที่เราก็ ไปเราก็เดินทางกันเยอะนะคะคนไทยเลยทำให้เราเรียกว่าเห็นถึงโอกาสในการเติบโต แล้วก็มีสินค้าหลากหลายขึ้นอัตราการเติบโตของแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถพาสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ด้วยก็มีเยอะขึ้น ร้านอาหารก็มีสระว่ายน้ำก็มีสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุนัขและแมวมักจะมีคู่แข่งกันในทุกสินค้า แต่จะใหญ่หรือเล็กต้องมาดูกันที่ต้นทุนในการเริ่มต้นธุรกิจ โรงงานที่เป็นโรงงานผลิตอาหาร ถือว่าเป็นการเริ่มต้นธุรกิจที่ยาก ต้องมีทักษะและความชำนาญในระดับหนึ่ง ในเรื่องของการนำเข้าและการจัดจำหน่าย ถือว่าถ้ามีแบรนด์สินค้าอาหารสุนัขเป็นของตัวเอง อาจจะมีโรงงานที่รับจ้างผลิต แล้วมาทำการขายเอง ซึ่งก็แล้วแต่ลักษณะและต้นทุนของแต่ละคน
คุณเกรซทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะ
ของที่เกรซดูแลนะคะจะเป็นแบรนด์ Green Pet อะค่ะซึ่งจุดเรียกว่าสินค้าฮอตมากตอนนี้ ซึ่งเรา launch Pet Grass เนี่ยค่ะมาราวๆสัก 3-4 ปีได้แล้วนะคะ
น้องหมากินหญ้า
<laughs> เรียกว่าเป็นต้นข้าวสาลีอ่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ที่จะมีประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่ามันเป็นต้นสดนะคะเขาทานเพื่อฟอกเลือดเพื่อเพิ่มวิตามินแร่ธาตุ ซึ่งเขาก็หาไม่ได้จากอาหารสำเร็จรูปทั่วไปค่ะสำหรับแมวเขาก็จะช่วยขับก้อนขนทางการขับถ่าย
อ๋อ โอ้ค่ะ
แทนการไอ
อ๋อ
ศักยภาพในการส่งออกในอนาคตธุรกิจและบริการที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจมากที่สุด คือธุรกิจอาหารสัตว์ เพราะเทรนด์การเลี้ยงสัตว์ที่เปลี่ยนไปทำให้เจ้าของหันมาสนใจสุขอนามัยของสัตว์เลี้ยงมากขึ้น มีการผลิตอาหารและขนมที่ถูกหลักโภชนาการ ปัจจุบันมีต่างชาติและคนไทยผลิตอาหารสัตว์หลายเจ้า การที่จะผลักดันให้ไทยเป็นหับของอาหารสัตว์เลี้ยง จึงไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินฝัน เห็นได้จากเดิมที่การจัดงานประเภทสัตว์เลี้ยงจะเน้นตลาดคอน sumer ผู้บริโภคเพียงอย่างเดียว แต่ขณะนี้ก็จะมีการเพิ่มโซนส่งออกอาหารสัตว์เข้ามา เน้นการทำตลาดต่างประเทศมากขึ้น มีการชักชวนผู้ประกอบการต่างประเทศมาออกงานและชมงาน ซึ่งคาดว่าปลายปีหน้า ประเทศไทยน่าจะกลายเป็นหับ หรือศูนย์กลางอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงได้ในที่สุด
ในฐานะนายกสมาคมแล้วก็เป็นตัวแทนผู้ประกอบการเหมือนกับว่าวันๆไม่ได้อยู่เฉยนะคะก็ไปต่างประเทศด้วยเรื่องราวพวกนี้เหมือนกันทั้งธุรกิจทั้งเรื่องของการมาเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเข้มแข็งเรียงคะอุตสาหกรรมบ้านเราตรงนี้
ค่ะ ถ้าเทียบในระดับอาเซียนประเทศไทยก็เป็นประเทศที่อันดับต้นๆที่โดดเด่นทางด้านสินค้าแล้วก็บริการสำหรับสัตว์เลี้ยงจะเห็นได้ว่า มีสินค้าที่เป็น ทั้งแบรนด์ของตัวเองในเมืองไทยแล้วก็ส่งออกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางที่เป็น รับจ้างผลิตไม่ใช่ให้กับแค่สินค้าแบรนด์ในอาเซียนเฉยๆแต่ว่าแบรนด์ทางอเมริกาแล้วก็เป็นฐานการผลิตสินค้าที่เราอย่างเช่นอาหารสัตว์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น snack บางตัว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเป็น accessory ด้วยเช่นกันที่เราก็มีความเข้มแข็งตรงนี้อยู่ มาไปดูงานแล้วก็ไปเปิดหูเปิดตาอัปเดตตัวเองค่ะ
ค่ะ
ดูว่าเราจะทำอะไรเพื่อสมาชิกได้อีกบ้าง
ค่ะ คุณผู้ชมคงจะมองเห็นภาพแล้วนะคะว่าอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยยังมีโอกาสเติบโตได้อย่างดีจริงๆนะคะและก็ยังตอบรับผู้ประกอบการค่ะหน้าใหม่ๆที่ต้องการที่จะกระโจนเข้ามาในตลาดตลาดยังเปิดกว้างอีกมากเพราะว่าสัดส่วนในการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การเติบโตของยอดขายผลิตภัณฑ์สัตว์เนี่ยนะคะเติบโตขึ้นมากกว่า 10% ในแต่ละปีค่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะในยุคของการที่จะก้าวเข้าสู่ AEC ถ้าหากว่าอยากจะลองเป็นผู้ประกอบการก็ลองมองมาที่ตลาดอาหารสัตว์ก็ไม่เสียหายค่ะ